สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้คุณยิ้มพากินค่ะ หิวส้มตำ มุมไม่สวยอีกตามเคยค่ะ มุมเล่ร่อนนะคะ ไปทั่ว แล้วแต่เอาแบบนี้หนีสังคมนะคะ ว่าไม่ได้อยู่บ้าน อยู่ตรงนั้นก็อายพ่อ อยู่ตรงนี้ก็อายเพื่อนเลยไหมหลบอยู่ตรงนี้ค่ะ หิวค่ะน้ำลายไหล มื้อนี้ ไข่ต้ม ส้มตำ หมึกลวก ตำใส่กันค่ะ ผักกาดดอง เฮ็ดเองค่ะ แซ่บแซ่บ เว้าไปกันน้ำลายไหลไป อืม เอาพอดับความอยากค่ะ ผัก มา เอามามามา มา ต้อง ไปไหนมา เพื่อนใหม่อะ ไปเรียกหาตั้งหลายรอบ ฮะ อืม อืม แซ่บ ส้มตำค่ะ ตอนแรกว่าจะไปหาในห้องสมุดจะไปนั่งกินตรงนั้น ฮะ อืม แซ่บคือเก่าค่ะ ร้านเจติมสุดซอย แม่ค้าใจดี ยี่สิบบาทได้เป็นถาดเลยค่ะ หมึกกรอบ คือนี่หยังดอกมันส่วนค้างคือส่วนหยังนะคะ ที่มันมีกรอบๆกรุบๆนำน่ะ คุณยิ้มบ่ถนัดใช้มือค่ะ บักเขือเครือค่ะ คุณยิ้มมากินต้นหอมค่ะ ลืมกินหมึก ที่คุณยิ้มซ่องซ่องมันมีเด้ คุณยิ้มจะเปิด ตอนท้ายจะเปิดแบบ มันมี ข้อความแจ้งเตือนเข้ามาก็จะส่อง ส่องเบิ่งว่าไผส่งอิหยังมา มาแล้ว น้ำตา ไข่เป็ด สีเป็นซีดๆน่ะ ได้อะไรกินคะ
ไม่มีค่ะ ไม่ได้ทำค่ะ
แล้ว อ้าวไหนบอกกินแล้ว
ก็ได้กินขนมจีนตอนบ่ายสาม สี่โมง
อืม เมื่อกี้ถามว่ากินแล้ว
นั่นแหละค่ะกินขนมจีนนั่นแหละแล้วก็ไม่ได้ทานข้าว
อืม เดินไปหาทั้งสองรอบว่าจะไปนั่งกินในห้องสมุด กินด้วยกันไหม
ไม่เผ็ด
ใช่
ส้มตำ
ไม่สู้
ทะเล
ทะเลดอง
กินหมดไหมเนี่ย เราได้สูตรใหม่ละ
อะไรอ่ะเอาหมักหน้า
อันนี้ดีท็อกใบหน้า
ใส่อะไรหอม
กาแฟสำเร็จรูป
ๆอืมทำไมมันหอมจัง
กล้วย กล้วยหอมครึ่งลูก
อืม
แป้งข้าวโพด ไข่ขาว สรรหามาทำ
วันนี้เดี๋ยวจะหมักอีก
มาร์ค
เออมาร์ก
อันนี้ดีท็อกหน้า ถ้าเจอแดด หน้าดำ ใช้พวก ตอนนี้ หน้าก็จะสว่างใส สัปดาห์ละสามถึงสี่ครั้ง เมื่อกี้ออกไปบิ๊กซีก็ไปซื้อนี่แหละ
อืม
ซื้อกล้วย ตั้งสองลูก เก้าบาท ลูกละเก้าบาท
อืม
กินครึ่งลูกแล้วก็มาร์กหน้าครึ่งลูก วันไปวิ่งอ่ะต้องซื้อกล้วย น้ำว้า กินสักสองลูก ก่อนไปวิ่ง มันก็จะไม่หิว
กินได้กินได้
หนูจะบอกว่าเด็กน้อยอ่ะ เด็กวันหนึ่ง เขาเห็นภาพที่เราเต้น ครูน่ารักขนาดกับขนาดน่ารักขนาดครู
<laughs>
เขามาดูเขาวิ่ง สอนสอนแทนครูฝนดักครูครับหก เขาวิ่งมาเขาก็ไม่รู้เขาหัวเราะอะไรกิ๊กกักกิ๊กกักสองคนเด็กห้องแกนั่นแหละ ไอรินลดากับวานิดา เขาก็ดูในในเนี้ย ติ๊กต็อกนั่นแหละ ครูมาครูหนูจะให้ดูค่ะหนูจะให้ครูดูค่ะ อะไร มีอะไรอีก ตั้งฉายาให้เป็นคุณยายแกรนนี่ ครูวิ่งเหมือนคุณยายแกรนนี่เลยว่ะ ออกคุณยายแกรนนี่มันที่มาคืออะไร อยู่มันอยู่ในเกมเด็กนะบอกอยู่ในเกมค่ะครูมันอยู่ในเกม ตอนที่ไปเข้าค่าย หนูวิ่งไปขึ้นรถ วิ่งไปขึ้นรถแล้วทีเนี้ยไอ้วนิดาแหละมันตะโกนครูสุธินีวิ่งเหมือนยายแกรนนี่เลยหนูก็ไม่รู้หรอก
อืม
เขามาบอกตอนหลังไอ้ตอนเรียนวิชาเพิ่มเติม ครูน่ะวิ่งเหมือนคุณยายแกรนนี่เลยอ่ะ ไหนไหนยายแกรนนี่อ่ะเป็นยังไงหน้าตาแบบไหน เอาให้ครูหน่อยดูหน่อยครูมันอยู่ในเกมมันเปิดหาไม่ได้มันอยู่ในเกมอีกคนหนึ่งก็ไปหามาจน
อ่า
เขาก็ไปเปิดหามาจนเจอน่ะครู
อืม
แล้วไหนดูหน้าตายายแกนี่สิ โอ้หุ่นแกน่ะ fit firm มากแต่หน้าแกน่ะเนี่ย ก็เลยโอ้ยนี่เหรอคุณยายกระเหนียง แล้วโมเมื่อวานเออเมื่อเช้าเมื่อตอนบ่ายแหละเขาเห็นคลิปพวกเราอะแหละ
อืม อืม
นี่ไงแล้วมีนี้ด้วยครูนี่ ก็ไม่ต้องตั้งใจ ตลกดีน่ารักด้วยนะครูเขาว่า
อืม อืม
ไหนครูดูสิมันมีอีกอันหนึ่งอะตลกตลกกันนี่อีก
อืม
อืมคุณครูเต้น อีกอันหนึ่งคุณครูคุณครูสุวรรณันท์เต้นคุณครูก็ยายกระเนียวิ่งตามข้างหลังเห็นบอกปืดปัดปืดปัด
อืม
เต้นค่ะเต้นค่ะเนี่ยแต่เนี่ยครู เคยเห็น ครูสุนันท์ก็ตัดเสียง อียังอีนางแกรเนียง มาพูด ทำให้ฉันต้องตัดคลิป
อืม
กูไปซื้อถึงไหนอะ ไปไปใครบ้างกู ลุง
อืม
ป้า <laughs> ป้าฝน ถือโอกาสสอนลูกศิษย์เขา ไม่รู้ถูกหรือผิดหรอก ออกเสียง แต่เอา
ไปแค่ปราสาท
อ่าที่ไปถึงสุรินทร์
อืม
บอกว่าไปถึงสุรินทร์ อุปกรณ์ใน
ตอนแรกว่าจะไปสุรินทร์
อุปกรณ์ในการ
พอไปเจอที่ปราสาทก็เลยเออเอาเลยจะได้ไม่ต้องไปไกล
อ๋อ มีอุปกรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่ไหนอะ
โซฟา
อ๋อ
ไอดีโฮมด้วย
อืม
เพราะว่าร้านที่อยู่ในตลาดอะ
ค่ะ location ก็ขยะ <laughs> ซ้ายขวาข้างหลังก็สิงสาราสัตว์ เบื้องหลังการถ่ายทำคลิปครูสุวรรณันท์นั่งอยู่ข้างๆขยะนะคะ
ไม่ได้ตัดนะเนี่ย
ฮะ
มันตัดไม่ได้นะเนี่ย
ไหน
ตัดเสียงไม่ได้
เว้าว
จริงๆ
ครูจะเอาลงทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ลงทำไมเนี่ย
ผักกาดดองเปรี้ยวมาก
ที่ทำเมื่อวานนะ
หืม อืม
ผักกาดเขียว แล้วคุณตาทาน
ทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
คุณตาทานได้เหรอคะ กาดเขียวเห็นว่า
หั่น หั่น แล้วก็จะผัด
อ๋อ
อร่อย
ไม่เคยรับทาน เดี๋ยวนี้เป็นโรคโอ้ไม่ได้ห้ามพูด
ฮะ
ห้ามพูด
ทำไมล่ะ
ครู อัดคลิป
หืมไม่เห็นเป็นไรเลยธรรมชาติดีเนาะ
ไม่เอาไม่น่าพูด
อืม
ไม่ควรพูด ความลับ เฮ้ยคนรักคนรัก ที่ จับบีไม่หมด
หืม
บีมันก้อน กล้วยอ่ะมันเละ พรุ่งนี้น่าจะวันศุกร์
กินเยอะมาก
ขออนุญาตใช้มือนะคะ ขออนุญาตกินอาหารทะเลได้ไหมคะ
หมึกหมึก
ขออนุญาตกินอาหารทะเลได้ไหมคะอันนั้นคือต้มเลย
อืม หืม
สดหรือยังต้มนะ
หืม
นั่นไม่ใช่ต้มอ่ะ
อืม ลอง
ต้มอะไรอะคะ กระดูก ให้คุณตาสด
ต้มขาหมู
ให้เขาได้สด อุ้ยมีใส่นั้นด้วย
มะแดง
น่ากินแท้แม่ น่ากินแท้ มื้อเที่ยง
ฮ่า
พระพระมาฉันอยู่ในห้องสมุด
มัวแต่ไปนั่งชงกาแฟ
ไม่มีข้าว ได้ข้าวจากหลวงพ่อแหละพระอาจารย์
อืม
เก็บไว้กินตอนเช้า อย่างอื่นไม่เอา เอาข้าว มองเห็นไหมเนี่ย
อืม หยิบเลยไม่เป็นไรไม่ต้อง อืม
เขาไม่เห็นเรา
แซ่บ มีการแอบหยิบอีก <laughs> บอกให้หยิบกินเลย
กูออก กูออกสื่อเขาไง
ฮะ
กูออกสื่อ
ไม่เห็นเป็นไรเลย เคยกินแบบ พี่นั่งตรงนั้นเรานั่งตรงนี้พี่ก็หยิบกิน <laughs> แต่ไม่อยากออกสื่อ
คุณลวกสุกแล้วใช่ไหมคะ
ถูกแล้วค่ะ ตอนกลางวันไม่ได้กินข้าวมัวแต่ชวงชงกาแฟ
ช่วยคุณยุเหรอคะ
ใช่ไม่ได้คอยห่อกระดาษทิชชู่ให้เขา เด็กนักเรียนเป็นคนชงซ้อมฝึกให้เขา
อืม ค่ะ มันเรียนของหนูครับแรก
ไปช่วยห่อแก้ว
สี่สาวห้าสาว
ประเภทแบบว่า เรียนจบแล้วสามารถเปิดร้านกาแฟได้เลยอ่ะ
ต่อยอด
อ่า
เนี่ย เห็นไหมวิชาเอสมันเสร็จแล้ว เพียงแต่ว่ามันตัดต่อคลิปไม่ถูกทาง
อืม
ติดฟัน ก็จะกินอีก
กินเลย
มีชิ้นเล็กๆนะคุณ
อืม
มีชิ้นแบบเอ๊ะไป
กัดกินมันก็ขาดอยู่
ฟันมันมีนี่นะดี กินหมดจับมือแล้ว เดี๋ยวเขาจะว่าอันนี้อะไรมันคือ เราทานข้าวอยู่เหรอ
กินแล้ว
อืม
ดูข่าว
อืม แล้วไปนั่งฝั่งนู้น หิว
หิวอะไรไม่รู้นะ
อืม
กินอะไรวะ
นั่งคน
แอบดูพ่อ แอบดูพ่อค่ะ
เมนูคุยุวันไหนอีก
อะไรนะคะ
เมนูคุยุได้นำเสนอตอนไหนวันไหนอีกเนี่ย
ไม่รู้อะ
ยี่สิบแปด
หืม
ยี่สิบสามยี่สิบแปด
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเปิดร้าน
พอเหตุมา พอเหตุมา
มะพร้าว
มะพร้าวอ่อนเหรอคะ
นะคะมะพร้าวนะคิดให้